การติดตั้งเครื่องกรองน้ำ อีสปริง ใต้เคาน์เตอร์จำเป็นต้องมีเต้ารับไฟฟ้าสำหรับเสียบปลั๊กใต้เคาน์เตอร์และเจาะรูบนเคาน์เตอร์บริเวณใกล้อ่าง คุณอาจจะต้องปรับแก้ไขท่อจ่ายน้ำอีกด้วย หากไม่สะดวกที่จะติดตั้งเอง สามารถติดต่อแผนกบริการหลังการขายของบริษัท เริ่มด้วยการติดตั้งชุดก๊อกน้ำเสริมของ อีสปริง ทำเครื่องหมายบนท่อนำน้ำเพื่อให้ติดตั้งได้อย่างเหมาะสม กดปลายก๊อกน้ำเข้ากับตัวก๊อกน้ำ ถอดน็อตปีกนก แหวนรองโลหะ และแหวนยางหนึ่งตัวออก โดยให้แหวนยางอีกหนึ่งตัวติดอยู่กับตัวก๊อกน้ำ ขณะที่ใส่ท่อและสายก๊อกน้ำผ่านช่องที่เจาะไว้บนเคาน์เตอร์บริเวณใกล้อ่าง ให้ผู้ช่วยจับส่วนบนของตัวก๊อกน้ำเอาไว้ เอื้อมมือจากด้านล่างเพื่อเลื่อนแหวนยางและแหวนโลหะให้เข้าที่ แล้วหมุนน็อตปีกนกกลับเข้าไปใหม่ เมื่อก๊อกน้ำอยู่ในทิศทางที่ต้องการแล้ว ขันน็อตปีกนกให้แน่น ตอนนี้คุณพร้อมทำการติดตั้งตัวเครื่องแล้ว ลำดับถัดไปคือการติดตั้งเครื่องกรองน้ำ อีสปริง ไว้ใต้เคาน์เตอร์ เลือกตำแหน่งใต้อ่างที่คุณจะวางเครื่องกรองน้ำ วางเครื่องกรองน้ำคว่ำลงบนผ้า ปล่อยสายท่อนำน้ำไว้ โดยที่ยังไม่ต้องตัด เพื่อให้แน่ใจว่าสายจะยาวเพียงพอ ใส่ท่อสีเขียวและสีน้ำเงินในตำแหน่งที่ถูกต้อง ดันท่อเข้าไปจนถึงจุดที่ทำเครื่องหมายไว้ หรือให้เลยจุดที่ทำเครื่องหมายไว้เล็กน้อย ต่อท่อสีแดงเข้ากับแหล่งจ่ายน้ำด้วยขั้วต่อก๊อกน้ำ เสียบหม้อแปลงกระแสไฟฟ้าเข้ากับขั้วต่อ โดยยังไม่ต้องเสียบปลั๊ก ตั้งเครื่องให้ตรงแล้วเปิดวาล์วจ่ายน้ำ จากนั้นเปิดก๊อกน้ำเสริม เพื่อให้น้ำไหลผ่านเครื่องกรอง ปล่อยให้น้ำไหลผ่านเครื่องกรองประมาณ 5 นาที จนไส้กรองอิ่มน้ำ พร้อมทั้งไล่อากาศและฝุ่นคาร์บอนออกจากเครื่อง ตรวจสอบรอยรั่วในขณะที่น้ำไหล หลัง 5 นาที หากน้ำยังไม่ใส ปล่อยให้น้ำไหลผ่านเพิ่มอีก 5 นาที ปิดก๊อกน้ำเสริม แล้วเสียบปลั๊กเข้ากับเต้ารับใต้เคาน์เตอร์ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด โปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่า เครื่องของคุณได้รับพลังงานไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง วิดีโอเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Amway Healthy Home จะแสดงการเชื่อมต่อเครื่องกรองน้ำกับแอปพลิเคชัน เครื่องกรองน้ำ อีสปริง ได้รับการติดตั้งและพร้อมใช้งานแล้ว เครื่องกรองน้ำ อีสปริง จาก Amway